ซัมเมอร์นี้ไปไหนดีนะ
Open the map please.
Summer Sensation
อืม จัดไป เอ้อเอ้ยที่ไหนเนี่ย
โหยโอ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 ยฮิว สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวให้ไว เตรียมตัวไปช็อปที่ท็อปกันเลย Summer Sensation
ว้าว
ได้ของดี ไม่มีพลาดของเด็ด โปรโมชั่นเผ็ดร้อน พับกบแห่ พบกับผลไม้สดจัดกระเช้า และผลไม้นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก
สดช่ำ
ชัดชัดชาไปกับปาร์ตี้ ไม่ว่าคุณจะสายเนื้อ หรือซีฟู้ดก็ยกนิ้ว very good ไปเลย คลายความร้อนด้วยขนมและเครื่องดื่ม พร้อมรับความสดชื่นได้เต็มที่ และนี่เบเกอรี่มีให้เลือกมากมายสดใหม่จากเตาได้ทุกวัน สวยใส หน้าไม่ลบแม้โดนสาด สาย beauty ห้ามพลาดกับ makeup รับหน้าร้อน แล้วถ้าใครอยู่ไกลทำไงดีอะ
ฮัลโหลอาหมวย อาม่า หนูส่งผลไม้ที่อาม่าชอบไปให้แล้วนะ ชอบปะ สด อร่อย very good
มอบสิ่งที่ดีให้คนที่คุณรักในซัมเมอร์ และสนุกไปกับสแตมมหาสนุก พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมาย
Summer Sensation
สุขสำราญได้ที่ท็อปเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์และแฟมิลี่มาร์ททุกสาขา เย้